สวัสดีค่ะ ในการพูดคุยเจาะลึกวันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่าง To-Do List ค่ะ หรือรายการสิ่งที่ต้องทำที่หลายคนมีติดตัวกันเนาะ
ครับผมเป็นเครื่องมือที่ใช้กันเยอะมากจริง
แต่ก็อาจจะเจอปัญหาว่า เอ๊ะ list มันยาวจัง ทำไมรู้สึกว่าทำไม่ทัน หรือบางทีก็รู้สึกเออท่วมท้นไปหมดเลย
ๆ ใช่ครับ คือมี list น่ะเรื่องหนึ่ง แต่จะใช้ยังไงให้มัน work จริง ๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย อีกเรื่องเลย มันมีอะไรมากกว่าแค่จด ๆ ลงไป
ใช่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีข้อคิดดีๆ จากหลักคิดสู่ชีวิตที่ดีขึ้นด้วย To-Do List นะคะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาสกัดเอาแก่นคิด หรือเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริงกัน เพื่อเปลี่ยน To-Do List จากที่เคยรู้สึกว่าเป็นภาระ ให้กลายเป็นผู้ช่วยเราได้จริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่ list สิ่งที่ค้างคาใจอะค่ะคำถามคือเราจะทำยังไงให้รายการที่ทำเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่สำคัญจริง ๆ กับเรา
ครับ สิ่งสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยก็คือ การปรับเปลี่ยนมุมมองหรือ mindset ของเราที่มีต่อ To-Do list เนี่ยแหละครับ บวกกับกลยุทธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เติมเติมรายการเข้าไป
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากคือ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมมองก่อน ว่า To do list ไม่ใช่ข้อผูกมัดตายตัว
ครับผม
แต่มันเป็นเครื่องมือช่วยจัดลำดับความสำคัญมากกว่า คือแค่คิดแบบนี้ก็รู้สึกกดดันน้อยลงแล้วนะคะ
จริงครับ พอมองเป็นเครื่องมือช่วยเนี่ยแรงกดดันหายไปเยอะ
แล้วไอ้ความรู้สึกดีๆ ตอนที่เราขีดฆ่าสิ่งที่ทำเสร็จนะคะ
อ๋อ อันนั้นฟินมากครับ
ใช่ไหมคะ มันเป็นแรงกระตุ้นเล็ก ๆ ที่สำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แล้วพอมันไปเชื่อมกับอีกแนวคิดหนึ่งคือเรื่องการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย มันยิ่งทำให้ทรงพลังขึ้นไปอีกอะครับ
อ่าฮะ
เพราะมันทำให้งานใน list ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทำเฉยๆ แต่เป็นเหมือนก้าวเล็กๆ ที่พาเราไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น มีความหมายขึ้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนตัวกรองเลยใช่ไหมคะว่า อะไรควรจะอยู่ใน list เราตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ มันช่วยคัดเลยว่างานเนี้ยจำเป็นไหม มันพาเราไปในทิศทางที่อยากไปหรือเปล่า พอเป้าหมายชัด การจัดลำดับความสำคัญมันก็ง่ายขึ้นเยอะ
ค่ะ ทีนี้พอเรามีเป้าหมายแล้ว รู้แล้วว่าอะไรสำคัญ ประเด็นต่อมาที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆ ก็คือเรื่องของความชัดเจนของตัวงานเอง
ครับ อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน
เขาบอกว่างานที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันกินพลังงานสมองเราไปเยอะมากเลย กับการมานั่งตีความว่าเอ๊ะตกลงต้องทำอะไรกันแน่ ต้องเริ่มยังไง
ใช่เลยครับ ความชัดเจนในที่นี้ไม่ใช่แค่เขียนให้ละเอียดนะ แต่คือการเข้าใจไปถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการจากงานนั้นจริง
อ๋อ
คือพอเราเห็นภาพความสำเร็จของงานชิ้นนั้นชัดเจนแล้วเนี่ย มันเหมือนมีแผนที่ในหัว ลดการตัดสินใจจุกจิกระหว่างทางไปได้เยอะเลยครับ ประหยัดพลังงานสมองไปได้มาก
เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องโครงสร้างการทำงานด้วยใช่ไหมคะ อย่างเทคนิคที่น่าสนใจอันนึงคือกฎ หนึ่ง สาม ห้า
ครับผม หนึ่ง สาม ห้า
อย่างแล้วก็งานเล็กๆ อีก ห้า อย่างในแต่ละวัน เหมือนเป็นการสร้างกรอบให้วันของเรา
ใช่ครับ มันช่วยให้ไม่รู้สึกเคว้งคว้างหรือแบบ โอ้โห งานเยอะไปหมดทำไม่ไหว
ลดความรู้สึกท่วมท้นลงได้เยอะเลย
ครับ แล้วยิ่งถ้าเราใช้คู่กับอีกเทคนิคหนึ่งคือการซอยงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ
อ่า ใช่ค่ะ
อันนี้ยิ่งดีเลยครับ งานที่ดูน่ากลัวดูใหญ่โต พอซอยออกมาเป็นขั้นเล็ก ๆ มันจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราจัดการได้นี่นา เห็นความคืบหน้าเป็นขั้นๆไป
เหมือนค่อยๆก้าวไปทีละขั้นนะคะ
ครับผม มันสร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นจริง
แต่ก็มีมุมน่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การใช้โครงสร้างแบบ หนึ่ง สาม ห้า เนี่ย มันจะทำให้เราเผลอไปเน้นที่จำนวนงาน จนอาจจะละเลยคุณภาพหรือความสำคัญจริง ๆ ของงานชิ้นใหญ่ไปบ้างหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ ผมว่าตรงนี้แหละที่ต้องดึงเรื่องเป้าหมายที่ชัดเจนกลับมาอีกครั้ง
อ๋อค่ะ
เพื่อให้แน่ใจว่าไอ้หนึ่ง สาม ห้า ที่เราเลือกมาเนี่ย มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามโครงสร้างไปวันๆ แต่เป็นการเลือกอย่างมีกลยุทธ์
ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องการจัดการเวลาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันต่อเนื่องกันหมด การจัดการเวลาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือการจัดการพลังงานด้วยนะ
อืม
อย่างการกำหนดเวลาให้กับงานแต่ละชิ้น ไม่ใช่แค่การลืม แต่มันคือการจัดสรรพลังงานของเรา ว่าช่วงไหนเหมาะกับงานแบบไหน แล้วก็ช่วยป้องกันการผัดวันประกันพรุ่งได้ด้วย
แล้วอีกข้อที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการกล้าตัดงานที่ไม่จำเป็นออกไป
โห อันนี้อาจจะยากแต่สำคัญสุดๆครับ
ใช่ค่ะ บางทีเราก็เสียดายหรือรู้สึกว่าต้องทำหมดทุกอย่าง
ครับ แต่การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเนี่ย มันไม่ใช่การหนีงานนะ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่เฉียบขาดเลย ว่าเราจะเอาเวลา เอาพลังงานอันจำกัดของเราเนี่ย ไปโฟกัสกับอะไรที่มันสำคัญจริง
เป็นการเลือกอย่างมีสตินั่นเอง
ๆ ใช่ครับ เลือกที่จะไม่ทำบางอย่าง เพื่อให้เราทำสิ่งที่สำคัญกว่าได้ดีขึ้น
สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือการใช้ To Do List อย่างฉลาดขึ้นนะคะ บริหารทั้งเวลาพลังงานแล้วก็โฟกัสของเราให้ไปอยู่ในจุดที่มันสำคัญจริง ๆ สร้างผลลัพธ์ได้จริง
ครับผม ซึ่งพอเราทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะ ว่า เออ แล้วเราได้กลับมาทบทวน To Do List ของเราบ่อยแค่ไหน
อือหือ
ได้ถามตัวเองไหมว่า สิ่งที่อยู่ใน list วันนี้เนี่ย มันยังสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาว หรือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ในชีวิตอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองบ่อยๆเลยนะคะ งั้นถ้าจะสรุปสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือ การจะใช้ To Do List ให้ work จริง ๆ เนี่ย ต้องเริ่มจากปรับมุมมองก่อน
ครับ ปรับ mindset
ใช่ค่ะ มองว่ามันเป็นเครื่องมือช่วยจัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช่เจ้านายที่คอยสั่งเรา จากนั้นก็สร้างโครงสร้างที่ชัดเจนให้มัน อาจจะด้วยกฎ หนึ่งสามห้า หรือการซอยงานย่อย
ทำให้จัดการง่ายขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายคือต้องกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ทั้งเรื่องกำหนดเวลาให้งาน แล้วก็การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเลย
อืม
เพื่อให้ To Do List เป็นผู้ช่วยที่ดี ไม่ใช่ผู้คุมชีวิตเราค่ะ
ครับผม และผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ ว่านอกเหนือจากการจัดการงานในแต่ละวันแล้วเนี่ย ลองมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิด
ค่ะ
ถ้าเราออกแบบ To Do List ของเราอย่างมีสติ ใช้หลักการที่เราคุยกันวันนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันไม่ได้ช่วยแค่จัดการวันนะครับ แต่มันอาจจะช่วยให้เราออกแบบสัปดาห์ เดือน หรืออาจจะถึงขั้นออกแบบชีวิตที่เราต้องการได้เลย
โห น่าสนใจมากค่ะ
ลองกลับไปสำรวจดูนะครับว่า To Do List ของเราทุกวันนี้เนี่ย มันสะท้อนภาพชีวิตที่เราอยากใช้จริง ๆ แล้วหรือยัง